เรียกหรืออะไรก็ได้ถ้ามันมีอะไรที่
สวัสดีครับวันนี้น้าต่อมามีเครื่องดื่ม มาดื่มให้ดูมาชิมให้ดูนะครับ
เปิดไม่ได้แล้วนะเพราะฉันห้าม
หน้าตาเข้มข้นต้องดื่มเครื่องดื่มที่มีความเข้มข้นนะครับ
ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวไปว่าไป
นี่ไง นมเย็นนะครับผม
ก็ได้ไม่ได้มีปัญหา
ไม่ได้ทำนานนะครับขออนุญาตชิมดู ทำเองกินเอง
นั่นแหละแล้วทีนี้เขาบอกว่า
นักเลงพอนะครับ
น่ะ ตอนที่ไม่ที่เขาบอกว่าคือ
อ้าว
ไอ้ เขาบอกว่าในวันนั้นไอ้ที่แม่หลังเขาถามเขาบอกอยู่เขาบอกว่าเขาไม่เลยเขานึกว่าเราคุยกับเขาแล้วเขาก็คือมีความสงสัยอยู่ในหัวอยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ถามเพราะว่าเขาคิดว่าเรามืออองหมดจบเลยใช่ไหม
ป๊าด แซ่บมากครับ อร่อยอร่อยครับผม เข้มใหญ่ใช่ใหญ่
เราจบรวดเดียวเลยใช่ป่ะ เขาบอกเออเนี่ยเขายังไม่ได้ถามไม่ได้อะไรเพราะว่าเราก็นึกว่าจะนี่แล้ว
อร่อยครับอร่อย
แต่ไม่เป็นไรเราก็บอกว่าบัญชีนั้นน่ะยกเลิก
นมเย็นนะครับผม
ไม่ต้องปิดก็คือก็ถือว่ามีบัญชี
สูตรน้าต่อสไตล์นะครับอร่อย
แต่ไม่งั้นยกเลิก
เวลาน้าต่อดูดจะไม่ลีลามากนะครับดูดปื๊ดให้หมดไปเลย
ผมก็มีบัญชีอีกอันหนึ่งของนอกบ้าน
Nope. อร่อย
ก็มีบัญชีอีกอันหนึ่งเพิ่มแค่นั้นเองของธกส แค่นี้
โอ้แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลายครับ
มันจะค้ำได้ไงเนี่ยมันยังไม่มีฟอง
เฮ็ดเองกินเองก็แซ่บครับ
ไม่มีฟองก่อนแล้วกระมัง
ไปเดี๋ยวไปชิคน้ำผึ้ง
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ
ที่รู้มาเขาบอก
ไม่
แซ่บมากครับ
คือต้องให้ฟองมันหยาบๆมันคาปูชิโน่เวลาเท
อร่อย ขอบคุณครับ